โอ้สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมเย่เย่เย่อันนี้เป็นการอัดเกมแบบเร่งด่วนนะครับเพราะว่าวันนี้คือวันอัปโหลดเกมผมต้องอัปโหลดก่อนเอ่อหกโมงครึ่งนะครับซึ่งผมอัดเกมอยู่เว้ยเมื่อกี้แล้วผมก็คอมดับนะครับเพราะว่าเกมมันกินทรัพยากรเครื่องมากนะครับแต่ว่ามันคือผมไม่ไม่รู้ไงว่ามันกินคือแบบมันเล่นลื่นไงแต่ว่าคือมันคอมมันร้อนนะครับแล้วมันก็ดับไปเลยผมก็เลยต้องมาอัดเกมที่ผมไม่รู้จะอัดเกมอะไรก็คือเกมที่ผมกำลังเล่นอยู่ในช่วงนี้แล้วกันนะครับคือมันมันสนุกอยู่แหละเออคือมันสนุกแต่ผมไม่ค่อยชอบอัดไงเพราะเกมมันตึงไงผมจะมาสอนท่านผู้ชมเล่นแล้วกันนะครับเออเราไปเล่นในโหมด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 นี่ไง The The Path of Champion เส้นทางของแชมเปี้ยนนะครับณจักรวาล Runeterra เข้าไปที่เมืองเมืองนึงเออเราจะเลือกเล่นเป็นตัวละครไหนดีเราจะเล่นเป็นเอ็กโคเลยกันนะผมชอบตัวละครนี้มากเลยผมชอบตั้งแต่เขาเข้ามาในเกมครั้งแรกเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมการ์ดนะครับเป็นเกมการ์ดของจักรวาลของเกม League of Legends นะครับผมซึ่งเเกมนี้เป็นเกมที่มีมาประมาณปีปีกว่าๆแล้วมั้งนะเล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมซึ่งมันอัปเดตเลยมาเยอะมากผมก็ไปฝึกมาแล้วนะครับเอาล่ะผมจะสอนท่านผู้ชมเล่นไปทีละขั้นด้วยกันนะครับใครที่อยากเริ่มเล่นก็ดูคลิปนี้ได้นะฮะกดเริ่มเล่นก่อนในโหมด Path of Champion เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับณเมืองซอนบึบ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 ตึงนี่คือเส้นทางของเรา ว้า ว
You ever have one of those days where it just feels like you're in your own way?
เจ้าเคย มีวันที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการสักทีไหมเฮ้ยหยุดนะ
Hey, stop!
หยุด
You have no idea what'll happen.
เจ้าไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น เย้ย
<laughs> Like that's ever stopped you.
นี่กับแค่นั้นจะหยุดเจ้าได้
I'm about to have one of those days.
ข้ากำลัง จะมีวันนั้นแล้วล่ะ
This isn't right. You're not supposed to be so...
นี่มันไม่ถูกต้องเจ้าไม่ควรที่จะ
So what? So you?
แล้วไงเจ้าเหรอให้ เดาเออเจ้าใช้ซีไรต์แรงเกิน
Must have cranked the Z drive a little too hard.
ไปงั้นสินะ
I love to hang, but I think I'm gonna go take that Pharos Ironside.
ข้าอยาก อยู่ต่อนะแต่พอดีข้าต้องไปจัดการไอ้หุ่นไอรอน
Ugh.
ไซของตระกูลฟอร์รอส
Wanna attack Clan Pharos?
เจ้าต้องการโจมตี
Why?
ตระกูลฟอร์รอสเหรอทำไมอ่ะ
You know anyone else who's got a bunch of hexite laying around?
เจ้ารู้รู้จักคนอื่นหรือไม่ก็เฮก ไซ
They hate me.
วางทิ้งเกลื่อนแบบนี้ไหมเฮ้ยอ๋อคือเอ็กโคนะครับมีความสามารถที่ย้อนเวลาได้นะครับผมก็เลยแบบว่าเมื่อกี้น่าจะคุยกับตัวเองไม่รู้ว่าในอดีตหรือปัจจุบันนะเราไปเริ่มเส้นทางแรกกันก่อนนะครับอันนี้คือเส้นทางของเรา ไปตัวนี้เขาน่าจะสอนการเล่นของเราคร่าวๆอยู่ เอาละนะฮะ ในตอนแรกนะครับเขาจะให้เราเลือกการ์ดนี่สี่ใบเนี่ยเราเลือกเอาออกได้นะครับว่าจะให้มีใบไหนในมือในช่วงแรกๆนะครับผมจะให้มีน้องแมวอยู่แล้วกันนะน้องแมวกำลังร่วงโอเคแล้วเรากดตกลงไปครับใบที่เราติ๊กคือใบที่เอาออกนะครับเราก็จะสับเปลี่ยนเป็นใบอื่นมาแทนฟึบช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 ึบอ่าโอ้มีน้องแมวสองตัวเลยเฮ้เจ้าเออเห็นใครบางคนที่หน้าตาเหมือนกับโอ้ใช่แล้วเอ็กโคมันต้องไม่ใช่เจ้าที่ขโมยประแจของข้าไปว่างั้นไม่ละหือเค ตัวเขามันเรืองแสงสีฟ้าแล้วนะจะต้องไปตรวจตรวจตรวจ <laughs> ตรวจตาเมื่อกี้น่าจะเป็นเอ็กโคอีกตัวอีกคนนึงนะครับที่ขโมยประแจไปเอาแหละ เอ่ออันนี้คือจะเป็น turn ของเรานะครับใน turn แรก turn แรกเนี่ยเราจะมีรูปดาบนะครับรูปดาบก็คือ turn ที่เราสามารถโจมตีได้นะครับผมและอันนี้คือพลังชีวิตนะครับ พลังชีวิตของแต่ละคน ส่วนการ์ดบนมือของเรานะครับเราเลือกหยิบตามค่าร่ายของเรานี่เห็นไหมไอ้สีฟ้าข้างบนคือค่าร่ายของการ์ดนะครับค่าร่ายหนึ่ง ก็เราก็มีค่าร่ายแค่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม mana ของคุณเรามี mana เท่าไหร่เราก็ลงการ์ดได้แค่เท่านั้นเนี่ยเวลาเราใช้การ์ดเราก็ลากลงไปเลยครับอันนี้จะเป็นการ์ด unit นะครับเป็นการ์ดเหมือน monster อะนี้วางลง ฟึบความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเมื่อเราอัญเชิญมาแล้วจะสร้างการ์ดเข้าไปใน deck นะครับ ไว้สิบใบด้านล่างอ่ะหนึ่งไม่รู้ว่าตรงไหนแต่ว่ามันอยู่หนึ่งในสิบใบด้านล่างของ deck นะครับซึ่งใน deck เนี่ยเราจะมีประมาณ ตอนนี้มีอยู่สิบหกใบนะครับเอาล่ะใน turn ที่เราโจมตีได้ถ้าเรามี unit อยู่บนกระดานเราก็สามารถลากลงมาเพื่อโจมตีนะครับแล้วกดโจมตีไปเอ้ย ถ้าศัตรูไม่มีตัวป้องกันเราก็ตีได้เลย นะครับผมพอเราตีเราก็จบ turn ไปเลย อันนี้เป็น turn ของศัตรูนะครับศัตรูก็จะสามารถลงการ์ดได้
The sunblock got me good.
โอ้ นี่ทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วจั่วนะครับแล้ว turn นี้สามารถศัตรูสามารถโจมตีได้นะครับเราต้องลง unit มาเพื่อป้องกันว่ะ แต่ว่าเราจะไม่ลง unit เราจะกดผ่านไปก่อนเอ๊ะ
Spare a coin.
ถ้าศัตรูโจมตีมานะครับเราสามารถหยิบ unit ของเราที่มีบนกระดานข้างล่างเนี่ยครับที่เราเรียกมาแล้วอ่ะสามารถเอามาป้องกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราโดนโจมตีเนี่ยอันนี้คือพลังโจมตีเห็นไหมสีฟ้าเนี่ยถ้าเราโดนโจมตีแล้วเลือดเราหมด unit เราก็จะตายไปนะครับแล้วกดบล็อกไป เอื้อตายพร้อมกันนะครับเพราะว่าการป้องกันนี่ก็คือเป็นการต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นเราเราลง unit เพิ่มไปแล้วกันลงน้องแมวไปเอ๊ะ
My past flashes!
แมว อืม โอเคครับอันนี้เป็น turn โจมตีของตัวจบลงไปแล้วก็เป็น turn โจมตีของเราอีกรอบหนึ่งนะครับระหว่างนี้เราก็จะมี mana เพิ่มขึ้นในแต่ละรอบเห็นไหมท่านผู้ชมตอนนี้เรามี mana สามแล้วส่วน mana ด้านล่างก็คือ mana ที่สามารถใช้กับการ์ดเวทเท่านั้นนะครับก็คือเราสามารถใช้การ์ดเวทแบบพวกนี้ได้เนี่ยอันนี้คือการ์ดเวทนะครับการ์ดเวทก็จะมีเออเป็นวงกลมนะครับแบบนี้นะฮะการ์ดเวทใบนี้สามารถสร้างความเสียหายสองหน่วยแก่อะไรก็ได้แต่ว่าเรายังไม่ใช้ไงเราจะเรียก unit ตัวนี้ก่อนเลยเนี่ยค่าร่ายสาม เอ๊ะ เหมือนเขาใส่อะไรเข้าไปใน deck เรา โอ้เขาเรียกมาสองตัวเลย สำหรับ unit ตัวนี้นะครับ unit ตัวนี้มีความสามารถโจมตีก่อนนะครับเมื่อ unit ตัวนี้โจมตีแล้วไม่ตายเนี่ยเขาจะไม่เสียเลือดนะครับ ก็คือถ้าโจมตีแล้วศัตรูตายตายเลยเนี่ยเขาจะไม่เสียเลือดนะครับโอเคเราจะโจมตีไปก่อน นะครับอ่ะเรามีสองตัวแล้วก็ตีได้สองตัวเลยเห็นป่ะแล้วกดโจมตีไปเลยแล้วเขาจะหยิบตัวมากันแล้วแต่ของเขานะครับ นี่ไม่นะ นี่แน่เอื้อไม่นะน้องแมวแง่
The sunblock got me good.
โอ้เขาเรียกมาอีก ตัวแล้ว ใน turn โจมตีของเราศัตรูก็ยังเรียก minion ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับต้องรีบตีเลยถ้ามีโอกาสก่อนที่เราจะเรียก minion มาเยอะกว่านี้โอ้ยเขาใช้การ์ดเวทที่เรียกหุ่นยนต์ออกมาสองตัว โอเคให้เขาเรียกไป เออเราจะทำการเรียกแม่สาวนักพยากรณ์นะครับนี่เนี่ย ปึ๊บความสามารถคือเราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบใน deck นะครับให้เป็นใบถัดไปที่เราจะจั่วนะครับแล้วก็ copy ใน deck เพิ่มไปอีกสามใบนะครับ เรียก Echo ไปแล้วกัน นี่
I got it! I think, maybe.
ใบต่อไปที่เราจะได้ก็คือใบที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับคือความสามารถของการพยากรณ์โอเคเราต้องป้องกันเขาโจมตีมาใช่ไหม เออพลังโจมตีสอง หนึ่ง หนึ่งถ้าเราไม่อยากให้ unit เราตายเราก็เลือกป้องกันตัวที่พลังโจมตีไม่ทำให้ unit เราตายนะครับแบบนี้ เนี่ย ก็จะโดนโจมตีแค่หนึ่งหน่วยนะครับเลือดเราก็จะเหลือหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้คือเราป้องกันไม่ได้เราก็จะโดนโจมตีเข้าที่เลือดของเรานะครับ
Let me introduce you to silence.
เนี่ยเราสามารถดูได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยการเอาเมาส์ไปค้างที่ลูกตาเห็นไหม นี่นะครับถ้าเรากด ถ้าเรากดบล็อกเลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอ่อสองตัวตรงนี้จะตายนะครับแล้วก็ตัวตัวที่เราป้องกันเนี่ยจะเลือดเหลือหนึ่งเห็นไหมท่านผู้ชมนะฮะแล้วเลือดเราก็จะลดสอง สองหน่วยนี่ครับ โอเคเหมือนร่วงรู้อนาคตไงว่าถ้าเราไม่อยากให้อันนี้ใช่ไหมไม่อยากให้ตัวนี้โจมตีเราเราใช้การ์ดเวทใบนี้ครับ แล้วก็ยิงไปที่ตัวนี้นะครับนี่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอ่อตัวนี้จะตายด้วยนะครับแล้วเราก็จะไม่เสียเลือดเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นเรากดบล็อกไปเลยไม่กลัว นี่แน่เอ้ย เอ้ยไม่ตายด้วยเป็นไงกดผ่านไปเลยตาเราโจมตีแล้วอ่าเอาละฮะเราจะเรียกเอ็กโคออกมา
So, I've been looking into this whole paradox
เออเอ็กโคจะเป็นการ์ดแชมเปี้ยนนะครับเป็นการ์ดที่มีความ สามารถในการ
What'd you do this time?
up level นะครับเงื่อนไขการ up level ของ unit แต่ละตัวนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมการ์ดแชมเปี้ยนเนี่ยจะสามารถ level up ของเอ็กโคก็คือใช้การพยากรณ์ครับที่เราเลือกสามใบอ่ะ ที่เราเลือกสามใบที่ผมบอกว่าจะได้ใบต่อไปนะครับสี่ครั้งนะฮะเอ็กโคจะ level up นะครับผมเป็นใบแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีการ์ดลุก unit มากมายก่ายกองอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังแล้วกันเอออันนี้คือตาที่เราโจมตีใช่ไหมเราก็จะเลือกเอ็กโคไปโจมตีกับตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาตัวนี้ไปตีเนี่ยตัวนี้ตายแน่นะครับเราไม่อยากให้เขาตายเราก็จะเอาตัวที่มีความสามารถโจมตีก่อนไปโจมตีเว้ย กดโจมตีเลย อ่าเขาหยิบมาบล็อกเอ้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ unit เราจะไม่ตายครับเพราะว่าเขามีความสามารถโจมตีก่อนเห็นไหม อ่าจบ turn โอเคตาศัตรูแล้ว โอ้ไดโคการ์ดแชมเปี้ยนสามารถเรียกได้แค่หนึ่งใบต่อเอ่อสนามของเรานะครับถ้าถ้าเรามีอีกใบในมือมันก็จะเปลี่ยนเป็นการ์ดใบอื่นแทนนะครับ ซึ่งของเอโคนี่ก็คือจะจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับแล้วก็สร้างการ์ดอีกหนึ่งใบเป็นในใน deck อันนี้มันจะซับซ้อนหน่อยนะ โอ้ศัตรูเรียกตัวนี้อีกแล้วงั้นเราเรียกตัวนี้ออกมาครับสร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยให้แก่ศัตรูทั้งหมดเอ้ย ตายใส่ปู บึ้ม สุดยอดเอาเดมาเด โง่ยังเรียกมาได้สินะ โอเคเรากดผ่าน turn นี้ไปก่อน อ่าตาเราโจมตีแล้วตอนนี้เราก็ตีไปเลยครับไม่ต้องสน
Chainsaw.
เออเอาเดบล็อกยังไงอะบล็อกยังไงอะ เอ๋ ได้อยู่เฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ครับพลังชีวิตศัตรูหมดก็จะแพ้ไปนะครับ เย้ แล้วก็มีเสียงแชมเปี้ยนของเราดีใจนะครับชนะ ในโหมดโหมดแชมเปี้ยนนี้นะครับผมเราก็สามารถอัปเกรดการ์ดของเราได้นะครับ เราจะเลือกเอ่อใบนี้เฮ้ย ลดค่าร่ายของ Time Trigger ลงหนึ่งหน่วย สุดยอด เพราะใบใบนี้เราใช้บ่อยมาก เราต้องลดค่าร่ายมันว่ะ เอ้ยโอเคครับเราก็ได้ทองด้วยครับ ทองเอาไว้ซื้อของในโหมดนี้นะครับ ชึบ อันนี้คืออะไร ของรางวัลอ่ะเดินไป เย้คุณได้รับพลังใหม่โอ้พลังใหม่เหรอไหนดูซิเริ่มรอบเติม mana เวทของคุณโอ้เราจะได้ mana เวทฟรีสามสามหน่วย ในตอนเริ่มเกม mana เวทสามสามเม็ดผมว่าเติม mana ดีกว่านะผมว่าเพราะว่ามันระดับ rare เลยนะคือหายากอันนี้คือ common แบบว่าทั่วไปนะครับ นี่ระดับ rare ไปก่อน เอาละ unit ตัวต่อไปที่เราจะสู้คือใคร Sting Officer โอ้เป็น เจ้าหน้าที่เหรอ Officer เมื่อผู้เล่นคนใดคนหนึ่งรับโทเค็นโจมตี ผู้เล่นคนนั้นได้จั่วการ์ดโอ้เมื่อใน turn ต่อสู้สินะ เอาละ ไหนดูสิ นี่คือพลังของแต่ละคนนะครับ ของเรานี่คือเติม mana โอ้นี่ไงเนี่ย การ์ดที่เราเลือกมาเห็นไหมลด mana หนึ่งหน่วยทุกใบเลยที่มันเป็นชื่อนี้นะครับ โอเคเลย เก็บไว้ก่อน ไปเก็บน้องอันนี้ไว้ โอเคครับ เอานี่แหละผมว่าดีเลย เพราะว่าเราเติม mana เวทด้วยเราใช้การ์ดเวทได้ ใช่ไหม เออเนี่ยโอ้โห mana เวทสามอ่ะโคตรเจ๋ง เฮ้ยข้ารู้จักเจ้าหรือเปล่า เฮ้อบางทีนายก็จะอาจจะเจอคนที่ก็หน้าคล้ายกันละมั้ง ได้ยินเขาพูดกันบ่อยๆอ่ะไม่เชื่อหรอก ใครจับกุมเจ้า อ่านไม่ทันด้วย โอเคครับ turn แรกเราไม่มี unit ที่เราเรียกได้เลยครับ พวกนี้เป็นการ์ด unit นะครับ การ์ดสี่เหลี่ยม ส่วนการ์ดวงกลมนี่จะเป็นการ์ดเวท เราใช้การ์ดเวทได้แล้วก็จะใช้ไปนะครับ ไม่ แต่เป็นนี้ก็คือจะพยากรณ์การ์ดขึ้นมาหนึ่งในสามใบ แล้วก็เลือกหนึ่งใบเพื่อจั่ว ปุ๊บ อ่า เราก็จะได้การ์ดใบเดิมมานะครับ เรามีอีกเราก็ใช้ไปนะครับผม <laughs> เอ้ย จั่วมา จั่วจนจะได้การ์ดดีๆนี่ไง เอ็กโค เออ เอาเอ็กโคมา อ่า เอ็กโค นี่ เราพยากรณ์ไปสองครั้งแล้ว มา มีอีกใช้อีกครับ จั่วขึ้นมา การ์ดเวทนะครับ โอเคเลยสวย นี่ครับจบ turn ไปเราตีไม่ได้ครับ
A foray into the field?
โอ้ศัตรูเรียก unit ขึ้นมา โอเค โดนโจมตีแน่ๆ โอ้โห พลังโจมตีสองเลยเหรอ อย่าเพิ่งตีนะ โอ้โห โจมตีสามแย่แล้ว
Zon taught me to never let my guard down.
อุ๊ย ว่องไว ความสามารถว่องไวคือเราไม่สามารถบล็อกการโจมตีของตัวนี้ได้นะครับ ยกเว้นจะมีความสามารถเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวนี้คือถ้าเขาโจมตีติดติดหน้าเรา <laughs> ถ้าเขาโจมตีโดยตรงนะครับ เขาจะใส่การ์ดใบนี้มาใน deck เรานะครับ เมื่อจั่วได้จะทำความเสียหายใส่ใส่เราหนึ่งหน่วยนะครับ เป็นการ์ดกับดัก เอ่อ เราเรียกตัวนี้ได้เอามาป้องกันสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เฮ้ย ไม่น่าป้องกันไหวว่ะ
Of course I'm ready.
โอเค เรียกมาเฉย
Just as I hypothesized.
เอ่อ ให้เขาตีไปเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ไปนะ โอ้ย เออใส่กับดักเข้าไปสองใบ โอเคครับ ผ่านไปก่อน โอเค เฮ้ยโอ้แต่ว่าเราใช้ mana ฟรีนะเราน่าจะใช้การ์ดเวทหน่อยเนาะโอเคครับผมจะลงน้องอันนี้ลงไปลงไปนะครับ เพื่อเอาไปโจมตีศัตรู เอ่อดึงใครมาดีดึงน้องแมวไหม มาเลยน้องแมวแมวเฮ้ยเราใช้การ์ดเวทฟรีใช่ไหม
Places
เราใช้การ์ดเวทฟรีแล้วก็ใช้การ์ดเวทไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย
Never change, Thorn.
มาทำการโจมตีนะครับเป็นการข่มขู่ศัตรูเอาละโจมตีไปเลยลูกเอ้ย
Long turn.
เอ้ยโอ้โหเขาไม่ยอมว่ะ ตีไปก่อน เอ้ย นี่แน่ นี่แน่โอ้โหเราตายไปตัวหนึ่งครับ
I brought my books.
โอ้โหเขาเรียกรัวๆเลยอะตายแล้วตาศัตรูโจมตีมาเราได้จั่วการ์ดด้วยเป็นสองใบ เราได้ใบเดียว เฮ้ยกับดักโอ้ยไม่นะเออเราไม่มี unit ป้องกัน แล้ว
I can see all the players
โอ้แล้วเขามี unit เยอะมากเอาเอาไงดีวะ เรียกน้องแมวก่อนไหม เอาน้องแมวดีกว่าครับ ไปน้องแมวช่วยหน่อย เอาใส่การ์ดลงไปใน deck เดี๋ยวเพิ่งโจมตี นะ
Don't worry, I read all about
โอเคเขาโอเคเขายังไม่ตี เรียก unit ต่อได้อะนี่แหละกันนะครับ Time Trick
You, but great of time anomalies.
โอ้ my god บล็อกตัวไหนก่อนดี ตัวนี้เมื่อโจมตีผู้เล่นทุกคนจั่วการ์ดหนึ่งใบโอเคอยากจั่วการ์ดป่ะ
Oh, I'm gonna clone ya.
นี่แน่ น้องแมวจัดการเออศัตรูสักตัวหนึ่งเอาตัวนี้ก่อน เออเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือด้วยครับขอบคุณมาก เอาล่ะอย่านะเออ
Might help, might not.
เมื่อจั่วการ์ดจั่วคนละใบเอามาจั่วมาเฮ้ยกับดักโอ้ยน้องแมว
These coming.
โอ้แล้วเหลือสิบเจ็ดตายแน่จั่วการ์ดก่อนอ่ะ จั่วอะไรเดีย โอ้ยกับดักอ๋อโอเคครับเอา Time Trick มา ฮึบสุดยอด mana หมดจบ turn ไปครับมาตาเราแล้วเราเรียกเอ็กโคได้ครับผมจะเรียกเอ็กโคก่อนนะ เอ็กโค level up ผมบอกเลยแอนิเมชันเท่มาก level up ครับเราได้การ์ดใบนี้เข้า deck สามใบฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ เย้ วู้ฮู้ ย้อนเวลาแหวดฟิว เอามาแอนิเมชันอย่าง เท่
New tech, new tricks, new.
ไป โอ้ศัตรู unit เยอะมากอะท่านผู้ชมเอาไงดีวะ เอ่อเคลียร์บอร์ดก่อนเลยอะ ไป สร้างความเสียหายสองหน่วยแก่ศัตรูทั้งหมด เอ้ย
You guys gonna be okay?
บึ้ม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 สวย อ่าศัตรูไม่มี unit แล้วตีไปเลยครับถ้าเขาไม่บล็อกเขาก็จะเจ็บ เอ้ยเขาต้องบล็อกแน่ๆเออเราไม่ตายด้วยครับเพราะว่าเราโจมตีก่อน นะครับตีไปก่อนเอ้ย แล้วเราก็จะได้การ์ดพยากรณ์มาหนึ่งใบ เรียบร้อย การ์ดหน้าตาแบบนี้นะครับที่มีเขียวๆรอบๆเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ใน turn นี้ครับมันจะหายไปเว้ย เราต้องรีบใช้นะครับเพราะฉะนั้นใช้เลย เลือกจั่วได้หนึ่งใบโอ้โหได้มอนได้ unit ฟรีสองตัวด้วย เลือกน้องแมวมาครับเพราะว่าเราเลือกได้อย่างเดียว
All coming back to you now.
มาเลยน้องแมวปัดได้แมวลงแมวไปก่อนนะครับ
Just out of reach. Hey, careful.
เฮ้ยระวังหน่อยไม่ใช่แมวทุกตัวที่จะพูดได้นะเอาละใช้การ์ดพยากรณ์โอ้คืนชีพ unit ทั้งหมดแล้วก็สามารถโจมตีได้อีกครั้งนะครับเอฟเฟกต์ปลุกปลุกระดมนะครับดึงมาก่อนแล้วกันเออเดี๋ยวได้ใช้แน่เดี๋ยวได้ใช้แน่ เอ้มาเลยไม่กลัวไม่กลัวแล้วจบรอบ มาเลยลงมาเลยลงมาเลยตอนนี้เรารู้สึกว่ารู้สึกว่าโกงมากว่ะตอนนี้ ว่าเขาลง unit ค่าค่าไล่หนึ่งครับค่าไล่สามหรือว่าหนึ่งหนึ่ง คืออะไรอ่ะสร้างหุ่นยนต์บนมือ หุ่นยนต์หน้าตาคล้ายๆกันเลยว่ะลงแมว <laughs> ลงตัวนี้ไปเลยพยากรณ์นี้ได้มาอีกเอาแมวมาอีกโอเคครับใบต่อไปเราจะได้แมวเราอยากให้ unit เราตายมั่งอ่ะผมจะใช้การ์ดเวทให้ดู อ่ะตีมาเลย เออ เอโครับ damage หน่อยสิ
I made choices.
ตัวนี้เราบล็อกไม่ได้ครับโอเคบล็อกไปก่อน เอื้อ เอ็กโคตายไม่เป็นไรครับ โอ้ย อ่าแล้วเราก็ใช้การ์ดใบนี้ไว้ Chrono Break นะครับเป็นการย้อนเวลาของเอ็กโคนะครับย้อนเวลาเอาเอ็กโคกลับมา เมียวมาแล้วแล้วเราก็ได้โจมตีด้วยทั้งๆที่ยังเป็น turn ศัตรูอยู่นะครับ เอาล่ะนะขอเอาคืนแล้วนะเดี๋ยวเขาบล็อกว่ะ เราทำการเคลียร์บอร์ดเขาก่อนด้วยเอ่อนี่ ระเบิด
You guys gonna be okay?
บึ้ม ไม่มี unit ป้องกันแล้ว ลีลาทั้งไหนจั่วการ์ดอ่าตี เลยนี่แน่ลากลงเลยครับ
I do my own stunts.
นี่ตายแน่นอนครับ <laughs> โจมตี อื้ออื้อเรียบร้อย บึ้ม สุดยอด ชนะใสๆวู้ฮู้
That one's for you, Zon!
อัปเกรดการ์ดอ่า แล้วพลังชีวิตของโหมดนี้คือมันมันจะไม่ reset นะครับเราเล่นแต่ละรอบคือเลือดเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับเอาล่ะนะครับสำหรับเกม League of Legends นะครับบันทึกก่อน ไม่ใช่ League of Legends สิแต่เป็น League of Runeterra ไงสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับจะรีบตัดต่อแล้วก็รีบอัพลงในวันนี้เลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เกมนี้มีในมือถือด้วยนะครับใครอยากหัดเล่นเกมการ์ดแบบว่าชิลๆไม่ต้องมานั่งแบบกดตึงๆนะครับเหมือนแบบ อาร์ โอ อาร์ วี เงี้ยใครเหนื่อยก็มาเล่นเกมนี้ได้นะครับอาจจะไม่เหนื่อยแต่ว่าหนักสมองอยู่นะต้องคิดเยอะไง <laughs> สำหรับวันนี้ใครที่ชอบเกมนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับเกมมือถือเกมคอมได้หมดนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> สวัสดีแล้วไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า วู้ฮู้